นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกกันนะคะ เอาละตั้งใจฟังกันดีๆนะจ๊ะ ก๊าซเรือนกระจกคือก๊าซที่มีคุณสมบัติในการดูดซับคลื่นรังสีความร้อน หรือรังสีอินฟราเรดได้ดี เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน เป็นต้น ซึ่งเมื่อก๊าซเหล่านี้ลอยขึ้นสู่บรรยากาศจะดูดซับความร้อนเอาไว้ และถ้ามีปริมาณที่เหมาะสมจะรักษาอุณหภูมิโลกให้พอเหมาะอุ่นสบาย แต่ถ้าเมื่อใดที่ก๊าซเหล่านี้มีปริมาณมากเกินไป จะส่งผลให้ชั้นบรรยากาศมีการกักเก็บรังสีความร้อนไว้มากขึ้น แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกคืออะไร
หนูขอตอบค่ะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกคือปรากฏการณ์ที่โลกมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น เนื่องจากการรวมตัวกันอย่างหนาแน่นของก๊าซเรือนกระจกที่ดูดความร้อนเอาไว้ไม่ให้สะท้อนออกไป
เก่งมากเลยค่ะ
ครูครับ ก๊าซเหล่านี้มาจากไหนเหรอครับ และชนิดไหนที่มีเยอะที่สุดครับ
ก๊าซเหล่านี้เกิดจากปรากฏการณ์หรือกระบวนการทางธรรมชาติและกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ โดยเฉพาะการเผาไหม้เชื้อเพลิง จึงทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศมากที่สุดยังไงล่ะจ๊ะ
คุณครูคะ แล้วเรามีวิธีช่วยโลกของเราที่สามารถทำได้ง่ายๆไหมคะคุณครู
มีแน่นอนอยู่แล้วล่ะจ้ะเด็กๆ ครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เราสามารถลดการใช้ถุงพลาสติก ลดการใช้เครื่องปรับอากาศ เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED หรือลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัวจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้พ่อเรามารับ หมูกับแกะกลับบ้านด้วยกันกับเรานะ
ดีมากจ้ะนก ครูเชื่อว่าถ้าเราช่วยกัน โลกของเราจะต้องดีขึ้นได้อย่างแน่นอน